ครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องทองพูนผ้าด้วยอีกคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวต้องพูดมีความฝันดีๆเด็ดๆจากคุณตาเลื่อนครับผม คุณตาเลื่อนฝันแม่น รอบนี้เพิ่นฝันว่าปีงกัดงูกัดขาเพิ่นเพิ่นว่าเลือดอาบขาเลยเพิ่นว่าบ่าวต้องพูดกับบ่พลาดก็จะได้พาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันของคุณตาเลื่อนเนาะครับเนาะว่าสิมีตัวเลขเด็ดๆดีๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนี่ยเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยนั่งทาอยู่ บ่าวทุกพูนก็จะได้พาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันกับคุณตาเรือนพร้อมๆกันเลยเนาะครับเนาะไปครับ
ครับสวัสดีครับตาเลื่อนสวัสดี
ครับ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 
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับตา
สวัสดีค่ะ
ครับ
เรือนครับ
ตาเลื่อน
สวัสดีครับ
ครับผมเว้าสู่ FC ฟังหนะครับเรื่องราวเป็นแนวใดครับ
เออนอนฝันอยู่นี่ก็ไปหากินหาอยู่ตอนค่ำๆกลางคืนอะไรไป
ไปหาอีหยังล่ะครับ
ไปไปหาปลาน่ะเนาะ
ไปหาปลา
ไปใส่โมงใส่หยังเลยลงน้ำไปงูกัดพอดีเลย
งูกัด
งูกัด
กัดไสครับ
กัดขาข้างข้างขวา
โอ้ขาข้างขวา เลือดสาดบ่ล่ะ
เลือดพุ่งกระจูดเลย
ห่วยคือสร้างว่าแท้งูหยังล่ะบ่งูเห่างูจงอางบ่ครับ
เอาบ่งูเนาะบ่แม่นงูเห่าดอกงูงูหยังวะจักงูจักภาษานะงูนั่นใครว่างูกัดแน่ล่ะ
รู้แต่ว่างู
งู
อืม
พอดึงขาขึ้นมาทางนี้ปีงกัดอีกข้างซ้ายน่ะ
ข้างซ้ายเป็นงูกัด
ไอ้ข้างขวางูกัด
อุ้ย ข้างซ้ายข้างซ้ายข้างขวางูกัด
ครับ
ข้างซ้ายปิง
ปิง
อู้ปิงหยังอะครับ
งูก็ปิงในนาทุ่งนาน่ะบักใหญ่หนึ่ง
ใหญ่ส่ำไหนล่ะครับ คุณตา
ผู้ใหญ่ทำปูปูมือเลยเนาะปิงใหญ่สุดๆมันทำนั่นน่ะล่ะ
ส่ำนี่โปมือกินเลือดแดงจึ่งครึ่ง
กินเลือดแดงจึงครึ่ง
ฮ้วยสร้างมาดูดเลือดคนเนาะแนวอื่นก็บ่กินเนาะปิงนี่หากินเลือดคนเนาะโอ้
จังว่าน่ะ
ว่า บักหอยอันนั้นอันนี้มันยังหากินพืชผัก นี่ปิงนี่ดูดเลือดคนนี่สำคัญเนาะคุณตา
ครับ
งูก็กัดขาอีก
งูกัดขาข้างขวา ปิงกัดข้างซ้าย กัดที่ที่เดียวกันน่ะคือตรงนี้ตรงนี้น่ะ
โอ้ ครับ อุ้ยบ่าวแอมเราทงนี่บ่ถือกันกับปิงเด้อครับ FC ย้าน ครับ เห็นปิงนี่บ่ได้เลยครับงูแล่นทันที แต่เขาว่าผู้สาวสิมามักได้คุณตาคันถ้าฝันเห็นงูกัดอันนั้นอันนี้
แน่นอนแน่นอน ถ้าเออ
แน่นอน
แต่ถ้ามีเลือดออกอะไรออกเราจะมีโชค
จะมีโชคอีก
ทั้งเสียงโชคเออเสียงเสียงโชคซื้อซื้อเลขซื้ออะไรนี่แหละ
อืม โอ้ ครับ เห็นเลขเห็นหยังกับงูกับอิหยังบ่หรือเห็นเป็นรอยเลือดเป็นรอยตัวเลขบ่ครับ
มันเป็นหอยเลือดซื่อๆแต่เลขคือบอกได้คำเดียวว่า เป็นเป็ด
แปด
ตามภาษาเขมรนะ
ครับ
เป็ดแต่ภาษาไทยเขาเรียกงูไอ้เลขหก
งูนี่แปลเป็นแปดบ่ครับ
เขมร
เขมรแปลงูเป็นแปด
ครับ
งูก็แปด ปลิงก็แปด
ปิงก็เป็ด
ภาษาไทย
เป็นหก
เป็นหก อืม
ถ้าฝันเห็นงูแล้วเขาตีเป็นหกทันทีเลย
ครับ ปิงกับแปด
ครับ
ปิงหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
งูหนึ่งตัว
งูหนึ่งตัว
โอ้ คือหายแท้
เลือดสาดเลยเลือดพุ่งกระจูดเลยนะ
บ่ครับ
อืม
โอ้
สาดเต็มโตเลยแม่นบ่คะ
เออ
เต็มขาเหรอครับ
เต็มขาเนี่ย
เต็มขาเต็มขาโอ
พอ กลับ้มาถึงบ้านก็มาเช็ดเลือดเช็ดอกคนมุงดูบักหลายหนึ่ง
อืม คนมุงดูเลย
เออบ่ตายบ่แต่เลือดบ่ตายยากบงซี่แหละ
ตายาก
ตายยาก
อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณตา
เจ็ดสิบสาม
73 ยังแข็งแรงยังจึงกึงอยู่เนาะครับ FC เนาะก็ธรรมดาครับเพราะว่าคนโสดตาเลื่อนของเรานี่บ่มีเมียครับท่านผู้ชมเนาะไม่มีครอบครัวครับท่านผู้ชม
ครับ
คนโสดตัวครับจังไดอีกครับ คุณตา
ก็ที่ให้ไปเสี่ยงโชคดูเป็ดหนึ่งเป็ดสองถ้าจะเอาง่ายๆ งูก็ตัวหนึ่งปิ้งตัวหนึ่งก็ตีเป็นหกหนึ่งหกสองก็ได้
6162 ก็ได้เนาะ
ครับ แต่สามตัวยังยังไม่เจอหรอก
สามตัวยังไม่ได้
ยังไม่ได้
อืม ครับผม
คุณตากลับมาบ้านนี่ กลับมาบ้านคุณตานี่ คนมามุงอยู่บ้านคุณตาแม่นบ่คะ
ครับ บ้านเลขที่หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
เออ
อาจจะมาบ้านเลขที่ก็ได้เด้เนาะ
ไม่รู้ดิ
ครับ นี่แหละแนวทางดีๆครับ ตาเลื่อนสร้างไงครับท่านผู้ชมเนาะ FC ก็ถามหาคุณตาหลายครับเบาแอมบะทงก็เลยมาติดตามไปฝากเนาะครับเนาะงวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2566 นี่ครับกับตาเลื่อนต้องเฮาสิเป็นตัวไหนก็สิจดใส่สมุดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งมีอีหยังเพิ่มเติมอีกครับ คุณตา
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
เออ
ว่ามีผู้สาวหรือเปล่าครับช่วงนี้
ยัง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 
ยังบ่ทันมี
ยังยังยัง
นี่ละงูกัดขานี่ละสิได้เจอผู้สาวเนาะ FC เนาะ
ครับ
อ่ะทักทายอันเป็นภาษากะแม่อัน FC ทั้งบ้านนะครับบัดหาเพิ่นเบิ่งอยู่ครับ
เออแมวบอกพูดแล้วเนี่ยติ้งเด้องวดนี้แปดหนึ่งแปดสองบ่ทับเงยเงยก็อยู่หกหนึ่งหกสองอยู่ไอ้แม่ถ้าโชคเจียจะนับที่สุดให้อยู่ซอบถ้าพวกคำจึง ไอ้ชลึงไอ้คำจึงเชียมดัดเปลี่ยนไหนไอ้ก็เอาโชคเจียทั้งหมดเนี่ยอยู่ซอบนี่คือจะเวียนัง
งวดนี้แน่นอน
แน่นอน
ครับผมโอ้ยกราบขอบพระคุณคุณตาเรือนมากๆครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีคร
ครับ
ขอบัคุณครับ
บ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
คุณตาเลื่อนครับ
ตาเรือนขอบคุณ
ะตาเลื่อน
ครับผมหลังจากได้ฟังความฝันของคุณตาเลื่อนเนาะครับเนาะตัวเลขของคุณตาเลื่อนสิมีตัวใดแน่กะบ่าวตะพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขตัวของตาเลื่อนเนาะครับเนาะว่ามีตัวใดแน่ตัวเลขของตาเลื่อนเนาะครับเนาะมีแปดหนึ่งครับแปดหนึ่งแปดสองแปดสองครับหกหนึ่งหกหนึ่งหกสองหกสองนาะครับเนาะคุณตาเลื่อนเนี่ยเพิ่นก็เป็นคนฟันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะครับเนาะกะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถือรางวัลที่หนึ่งกับคุณตาเลื่อนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันวัดปิงกัดเพิ่นเลือดอาบขาเพิ่นว่าครับก็น่าสิเป็นโชคดีอยู่นะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมไปลองพิจารณาเนาะครับเนาะงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566เนาะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอปิดไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บาทั้งพูนได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะขอบคุณครับ